โรคริดสีดวงนะครับ คนไทยเราเป็นกันเยอะ ตัวผมเองเนี่ยฮะคนมาขอคำปรึกษาในเรื่องของโรคริดสีดวงเนี่ยค่อนข้างเยอะ เรามีการค้นคว้าและวิจัยเนี่ยร่วม 3 ปีมาแล้ว เราได้เลือกสมุนไพร มาทดสอบในหมู่คนข้างตัว และคนใกล้เคียงกันสมุนไพรตัวเนี้ยมาทำผลิตภัณฑ์ที่เราเรียกว่าRIDJIผมเองจะดีใจนะครับที่สินค้าRIDJIนั้นได้รับการตอบรับผู้ใช้ดีมาก
ก็เป็นระยะเวลา 13 ปีนะคะ ที่เจ้าติ่งเนี่ยอยู่กับเรามาตลอด อย่างส่วนตัวเป็นคนชอบนั่งสวดมนต์ไหว้พระ เวลานั่งมันก็จะไม่สะดวก มันรู้สึกอึดอัดเนาะ แล้วโดยเฉพาะเวลาถ้าวันไหนระบบขับถ่ายเกิน 2 ครั้ง หรือว่าวันไหนท้องเสียนะคะ วันนั้น จะมีการอักเสบเกิดขึ้น ก็คือจะบวมหนักกว่าเดิม บางทีก็มีเลือดออกมา การรักษาก็ได้มีการใช้ทั้งยาแผนปัจจุบัน ยาแผนโบราณ ยาสมุนไพร ทั้งทานแล้วก็ทา ก็ไม่ได้ผลอะไรค่ะ ท้องเสียอีก แล้วมันอักเสบหนักมาก ทีนี้มีไข้ จนวันหนึ่งท่านด็อกเตอร์ก็ให้ผลิตภัณฑ์RIDJIมาลอง ก็เริ่มทานมื้อแรกก็คือหลังอาหารเช้านะคะ เช้ากลางวันเย็นครบ 3 มื้อ ท่านด็อกเตอร์ก็แนะนำ อีกวิธีหนึ่งก็คือว่าในช่วงเย็นให้ลองเอานิ้วดันเจ้าติ่งเนี่ยเข้าไปข้างในดูนะ พอตอนเย็นตอนอาบน้ำเราก็ลองทำดูอะค่ะ มันก็เข้าไปนะคะ เราก็นอนตื่นเช้ามา ก็เจ้าติ่งนี้ก็ไม่ออกมาอีกเลยค่ะ ตอนนี้ก็รวมเวลาจะ 3 เดือนแล้ว ไม่มีกลับมาอีกเลยค่ะ ตอนนี้ก็ใช้ชีวิตปกติดีสบาย จะเดินจะนั่งหรือเวลาท้องเสียเข้าห้องน้ำบ่อย ตอนนี้ก็ไม่เกิดอาการที่แบบกังวลเกี่ยวกับเจ้าติ่งนี้อีกแล้วค่ะ
ชื่อมนนะคะ ปัจจุบันมนอายุ 52 ปีมนมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของริดสีดวงทวารเนี่ยมีมานานมากกว่า 20 กว่าปีนะคะ เรา เป็นคนหนึ่งที่ไม่อยากไปหาหมอ เราอายด้วยเนาะ ก็พยายามรักษาตัวเองดูแลจนกระทั่งตัวเราเนี่ยร้อนเป็นไข้ เนี่ยแหละคือเหตุหนึ่งที่ เรา อายก็อาย แต่ต้องไปพบหมอละ หมอให้เราเอาผ้าออกเนี่ย หมอใส่ถุงมือเสร็จนะคะ ไม่มีการพูดคุยอะไรเลยค่ะ เอามือล้วงพรึบเข้าไปเลยอะ เราร้อง ถึงขนาดว่าคนนอกห้องอะต้องเดินเข้ามาว่าเป็นยังไงบ้าง ณ วันนั้นนะคะ เรามีความรู้สึกว่าเราไม่อยากมาหาหมออีกแล้วอะเรากลัวแล้วเราเจ็บมากๆ แต่ต้องบอกว่าติ่งเนื้อเนี่ยมันไม่เคยหายไปเลยนะคะ 20 กว่าปีที่เราเป็นอยู่เนี่ย ยังคงมีติ่งเนื้อแล้วมีกลีบทุกครั้งที่มีการขับถ่าย วันที่ได้ทานRIDJIวันแรกเช้า 1 กลางวัน 1 เย็น 1 ผลเกิดความประทับใจตั้งแต่ครั้งแรก มันนุ่ม ไม่บาดก้น มันเป็นกากใยอะนี่เรื่องประทับใจเรื่องแรก มันก็ทานต่อ ผลลัพธ์นะคะ นาฬิกาชีวิตของวันรุ่งขึ้นน่ะ ตื่นนอนมาเนี่ยค่ะ มีอาการปวดเตือนและ เราก็เข้าห้องน้ำ เชื่อไหมคะว่าถ่ายเนี่ยพรืดนุ่ม เบาและไม่บาดก้นเราเลย ติ่งเนื้อค่ะ ประมาณสัก1 เซนทำไมมันเหมือนหดตัวลงไป นั่นคือเราทานแค่ 2 วันหรือ 6 แคปซูลนะคะ เราก็ทานต่อเนื่อง ครบ 5 วันนะคะ กับ 15 แคปซูลเนี่ย ติ่งเนื้อค่ะ มันหดตัวประมาณสักครึ่งเซน ซึ่งเราสามารถเก็บกลับเข้าไปได้ ตรงนี้ค่ะ อยากจะบอกว่าเราสามารถที่จะใช้ชีวิตได้ปกติ
วันนี้จะมาแชร์ประสบการณ์จริงของผมนะครับ เกี่ยวกับริดสีดวง ผมเป็นมาหลายปีแล้วนะครับ ก็มีประสบการณ์จริงก็คือที่ร้ายแรง นะครับ ครั้งแรกของผมเลยนะครั้งเดียววันนั้นขึ้นเครื่องไปต่างจังหวัด นะครับ ก่อนขึ้นเครื่อง1วัน ผม กินของรสจัดนิดนึงนะครับ ก็ถ่ายปรากฏว่า วันนั้นมันแสบมากนะครับ แล้วก็บวม มีติ่งเนื้อออกมา แล้วก็ผมพยายาม เอามือกดลงไป แต่มันไม่เข้านะฮะวันนั้นมันก็เป็นใหญ่มันเข้ามันบวมมากมันแสบมันร้อนบริเวณก้น แล้วก็มีเลือดไหลมาติ๊กๆเลยครับไหลลงมาเห็นชัดเจนเลยนะครับ ก็ขึ้นเครื่องไป นะครับ ก็ไม่ได้นั่งฮะนั่งตะแคงตลอดนะครับ พอ ไปแล้วตรงคืนก็ทนไม่ไหวนะครับ เพราะว่ามันแสบตลอดเวลา แล้วก็ พอมันแสบตรงก้นมันก็ทำให้อยากถ่ายพอถ่ายแล้วมันก็แสบอีกเลือดก็ออกมาตลอดเลือดออกมากเลย ก็ตัดสินใจไปหาหมอ ให้หมอตรวจหมอก็บอกว่ายังไม่ผ่า ก็ให้ยามากินยาแก้อักเสบแล้วก็ครีมทาตัวหนึ่ง ทาได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งอาการก็ดีขึ้นนะฮะ หลังจากนั้นมันก็ยังเป็นอยู่นะครับ ก็พายตัวหนึ่งชื่อRIDJIเพื่อนบอกว่าเพื่อนเขาทานเพื่อนเขาเป็นเขาทานแล้วดีมาก ผมทานวันสองวันแรกอาการดีมากเลยครับ ก็คือว่าติ่งที่ออกมานะครับปกติมันจะบวมนะฮะตอนนี้มันไม่บวม แล้วมันก็มันจะแห้งเร็วมันก็เหลือนิดเดียวติดตรงก้น อาการพวกนี้สบายเลยฮะพอวันไหนท้องผูกถ่ายมามันบวมแป๊บเดียวแล้วก็หาย ก็อยากแนะนำเพื่อนๆทุกคนครับ ใช้ตัวนี้เลยครับ ยี่ห้อRIDJI นะครับ ใช้ดีมากขอบคุณครับ